สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะป้าเจ จากช่องเจอิตาลีนะคะ วันนี้ป้าเจ เกิดนึกอยากจะทานแพนเค้กค่ะ ก็เลยคิดขึ้นได้ว่าป้าเจมีกล้วยนะคะ มีกล้วยหอมอยู่ แล้วก็มีแป้งที่ป้าจะทำแพนเค้กได้ ป้าเจก็เลยจะมาลองทำแพนเค้กดูนะคะ นำแป้งอเนกประสงค์ลงในใส่ในชามผสมนะคะไปประมาณสองช้อนครึ่งค่ะ ใส่นมที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆใส่ลงในแป้งนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ไม่ต้องเอ่อเททีน้อยๆค่ะ ไม่ต้องเทเยอะนะคะ ค่อยๆผสมลงไปนะคะ คนจนเข้ากันดีเลยนะคะ ระหว่างนมกับแป้งนะคะเพื่อนๆ ตอกไข่หนึ่งฟอง ใส่ลงไปในแป้งกับนมที่เราผสมไว้ค่ะ ตีไข่ให้แตกเข้ากันกับแป้งแล้วก็นมนะคะ ตีค่อยๆตีนะคะ เอาให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ป้าเจว่าน้ำตาลเนี่ยอาจจะลดลงตามปริมาณที่เพื่อนๆชอบนะคะ ส่วนป้าเจกับลุงฟ้าชอบเอ่อกินหวาน ป้าเจก็เลยใส่น้ำตาลไปสองช้อนค่ะ นำกระทะลงตั้งไฟอ่อนค่ะ เอาเนยใส่ลงไปนะคะ เนยนี่ถ้าคนไหนชอบที่แบบให้มัน มีมันเยิ้มๆหน่อยก็ใส่ลงไปเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบ ในความมันเยิ้มก็ให้ ลดปริมาณลงตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ของป้าเจชอบที่แบบจะเป็น มีเนยเยอะๆ ชอบทานเนยเยอะๆ ป้าเจก็ใส่ลงไปสองก้อนนะคะ เกลี่ยเนยให้ทั่วกระทะค่ะเพื่อนๆคะ นะคะ พอร้อนแล้วนะคะ เราก็นำแป้งที่เราผสมลงใน กระทะนะคะเพื่อนๆนะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ เสร็จแล้วปิดฝานะคะ หาฝามาปิดครอบไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าเกิดไฟแรงเนี่ยมันจะไหม้เกรียมอะค่ะเพื่อนๆ ระหว่างรอแป้งสุกนะคะ เราก็นำ เอ่อกล้วยหอมมาหั่นเตรียมไว้นะคะ ของป้าเจใช้แค่ครึ่งใบก็พอแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มากลับแป้งอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะ เพราะว่าด้านนั้นสุกแล้วป้าเจไม่ชอบเหลืองมากนะคะป้าเจชอบประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเกรียมๆก็ รออีกสักพักหนึ่งป้าเจชอบช็อกโกแลตใส่ลงไปด้วยนะคะ แต่ป้าเจ ไม่ชอบมาก แต่ลุงฟ้าเขาชอบป้าเจก็เลยเอาช็อกโกแลตมาใส่นะคะ แล้วก็เอากล้วยหอมที่เราเตรียมไว้ เอามาลงรวมกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะใครชอบมากก็ใส่กล้วยหอมมาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยตามปริมาณที่ชอบอะค่ะ สบายๆนะคะเพื่อนๆคะ ไม่ได้ไม่ได้ ฟิกตายตัวนะคะ หรือชอบผลไม้อันอื่นก็เอามาใส่แทนกล้วยหอมก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ม้วนค่ะนะคะป้าเจก็พยายามม้วนให้มันดูดีนะคะ <laughs> แต่ได้อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แป้งมันรู้สึกว่าจะ กระทะมันเล็กไปหน่อยค่ะ แป้งเลยจะหนาไปนิดนึง ถ้าใครกระทะใหญ่กว่านี้แป้งก็จะบางกว่านี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆคะป้าเจชอบแบบนี้ก็เลยทำสไตล์แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ปรับได้นะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แพนเค้กของป้าเจนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆคะ ป้าเจเติมรสหวานด้วยน้ำผึ้งอีกหน่อยค่ะ น้ำผึ้งนี่จะช่วยให้ทั้งหวานทั้งหอมด้วยนะคะป้าเจก็ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ออกมาก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แพนเค้กของป้าเจนะคะ สรุปแล้วป้าเจมี คนมาหารด้วยค่ะลุงฟ้าค่ะ ทำท่าน่าเกลียดเลยค่ะ มามาขอหารมาขอเอี่ยวกับป้าเจอะค่ะ มาตัดแบ่งกันนะคะ อันไหนของเธอ อันไหนของฉันนะคะ ดูสิคะ เอาเปรียบมากเลย ตอนเราทำไม่มาช่วยนะคะ ลุงฟ้านะคะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าอันนี้ของเธอ อันนี้ของฉันนะคะ อืม ลุงฟ้า ลุงฟ้าใส่ปานหน้าด้วย อือหือ เนี่ย ดูสิ ของลุงฟ้า ใส่ปานหน้า
Viva!
อืม
Viva gli zuccheri!
<laughs> น่าเกลียด
<laughs>
<laughs> โอเคบัวปฏิสอืม
Vuoi mangiare?
ทานด้วยกันค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สูตรของป้าเจแบบนี้ง่ายนะคะ
Gnam gnam.
แล้วก็อร่อยดีด้วยค่ะเพื่อนๆคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่รับชมคลิปป้าเจมาจนถึงตอนนี้นะ คะขอบคุณที่ให้กำลังใจกันตลอดมาค่ะ
La dieta di G.
เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ